เอาละค่ะ ลุย เราจะมาทำอาหารกันนะคะ วันนี้ซึ่งกันการบอกว่าเบอร์เกอร์สปาย
ห้า
ได้ครับ
อืม
แล้วให้เสียงมันเริ่มอ่อยลงอ่ะ
ฝีมือเชฟมือหนึ่งของเรา
<laughs> ผม ผมยังไม่เคยทำเบอร์เกอร์เลยครับแต่ก็เดี๋ยวลองดูก็ได้
ห้า
โอเค
เราเราต้องทำตัวเป็น expert ไว้ก่อน
อ๋อได้ครับ
อ๋อครับ
เออแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยของ
ชิวๆสบาย
เชฟสุปการ
เออ
สบาย
ครับอ่าวันนี้เชฟสุปการจะทำอะไรครับ
ทำเบอร์เกอร์
อ๋อทำเบอร์เกอร์เหรอครับ
อืม
ส่วนผสมมีอะไรบ้างคะ
อ่าก็มี เบอร์เกอร์
เสร็จ
<laughs> มีแฮม
เสร็จ
ขอบาเล็กขนมปัง
อ๋อขนมปัง
ขนมปัง
แล้วก็หอม
นี่ไม่ใช่แฮมไม่ใช่หรอหมู
หอม หมูอ๋อหมูโอเคขอโทษครับ
หมู มันดูหน้าตาต่างกับแฮมพอสมควรเลยนะ
<laughs> อ่าหอมชีสอะไรไม่รู้อ่า
อะไร
น้ำปลาแล้วก็น่าจะเกลือหรือว่า
เนี่ยมายองเนส
น้ำตาลไม่แน่
มายองเนส
เดาๆเอา <laughs> อ๋อ sugar
นี่เชฟจริงหรือเปล่าเนี่ยครับ
<laughs>
How are things on the West Coast? I hear you moving real fine. You wear those shoes like a dove.
อ่ะเราเริ่มเลย
โอเคเริ่มเลยใช่ไหมครับ
เริ่มยังไงดีคะ
ฝากความหวังไว้ที่เธอทั้งสองนะ
ได้ครับก็เดี๋ยวต้องเริ่มที่เนื้อใช่ไหมครับใช่ปะ
ใช่ใช่
ได้โอเคก็
เริ่มปรึกเริ่มปรึกษากันแล้วนะคะแค่แบบว่าต้นเบรกเองค่ะ
โอเค ใช่ครับก็ทำเพลงกันทำอาหารด้วยกันต้องปรึกษากัน
อ่าปรึกษาปรึกษา
ใช่ฮะ อืมดีแล้วดีแล้วคิดดีแล้วคิดดีแล้วทำเลย
ดีแล้วใช่ปะ
ดีแล้วอ่ะ
โอเค
อ่า
ก็ใส่น้ำปลานิดหนึ่งใช่ปะ
ค่ะต้องปรุงรสเนื้อก่อน
อ่า
ใช่
ค่ะ
ชิมชิมก่อนนะ
ค่ะ
เออ
โอ้มันหกมันหกมันหก
เอาจริงเหรอ
เออกระดาษกระดาษกระดาษ
โอ้ย ดูอันตรายมากเลย
นั่นไง นั่นไง นั่นไง
ไว้ใจได้ไหมเนี่ย ใส่กี่ช้อนเนี่ย
อืม
โอ
อืม
อร่อยเลย
อืม้
ไม่ไม่ถุงมือไม่ทันแล้วค่ะทีมงาน
ไม่ทันแล้วจังหวะนี้
ตอนนี้ถุงมือไม่จำเป็นแล้วนะคะเออใส่ถุงมือมันก็จะไปอบอยู่เปล่าๆนึกออกปะเออเอาเลยดีกว่า
อ่ะ ไม่แต่เดี๋ยวมันต้องขยำเดี๋ยวมันต้องขยำ
โอเค ขยับนะเดี๋ยวใส่น้ำปลาอีก
อ๋ออ่ะการการใส่ถุงมือแล้วกันมือกันยัง work อยู่
โอเค
อ่ะ
ชอบหอมง่ายใส่เยอะได้
อืมหอมเชียว
อืมน้ำปลา
หอมน้ำปลา
อันนี้คือเราเราเป็นเบอร์เกอร์น้ำปลา
ครับ
นะคะ
เป็นสูตรแบบไทยโบราณ
อ่ะ เออเบอร์เกอร์เขาใส่น้ำปลาเหรอปกติอะ
ดัดแปลงมาจาก ดัดแปลงมาจากไก่แช่น้ำปลา อ่ะ
ยังไงต่อ
ดูเป็นไงฮะ
ในว่าก็ปั้นให้มันเป็น
ให้มันเป็นกลมๆแบนๆ
อันนี้คือสำหรับอันเดียวใช่ไหมครับหรือว่า
สามันสามัน
สามอันเลยเหรอ
ไม่น่าใช่นะ
อันนั้นน่าจะ
เดี๋ยวกันนะ
แฮมเบอร์เกอร์ใหญ่มากนะ
เดี๋ยวก่อนนะกัน อันเดียวเนี่ยไม่ไหวนะ
เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ ร้านอาหารได้กำไรบ้างหรือเปล่าที่ทำมา โห
นี่เป็นเหตุผลที่ผมไม่สามารถไปช่วยในครัวได้นะ
ให้เยอะจังเลย
ไม่งั้นจะเจ๊งเอา
ลองแยกก้อนสามันสามันเท่ากัน
เล็กไปเล็กไปเออเออ
เอาให้พอดีนะให้พอดี
กดดันจังเลยอ่ะ
ทำดิ
นะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวคนหนึ่งน้อยใจนะได้ก้อนใหญ่ก้อนเล็กนะ
Caroline, you were a friend of mine long ago. When to her it was divine. You spoke.
เออเชฟคะนี่เราต้องทอดดูความสุกมันยังไงบ้างคะ
ก็ดูสีของมัน
ดูสีนะครับ
อ่า
ก็พอมันเริ่มแบบ ทองทองหรืออะไรอย่างเงี้ยก็พลิกมัน
ทองทองเหรอ
อ่า
เริ่มทองทอง
ทองทองป่ะ
อืม
สีอะไรอ่ะ
สีอะไรวะ
งงสี
น้ำตาลสิ
น้ำตาลอ๋อใช่น้ำตาล
มันจะทองเหรออ๋อ
อาจจะทองเพราะอ่าเนยอะครับใช้เนย
อ๋อแต่เชฟคะมันหนามากตรงกลางมันจะสุกเหรอคะเชฟ
อ่า
ก็ อาจจะต้อง ทอดนานๆ
ครับตอนนี้ก็ได้แฮมเบอร์เกอร์ของกันการนะครับ
ใช่ครับมันก็อาจจะดูเล็กลงนิดหนึ่งครับแต่ก็
มันหดตัว
หดตัวใช่เนื้อหดไป
เหรอ
ความร้อนมัน
นิดหนึ่ง
หรอ
ฮะ
ความร้อนทำให้หดตัว
เหรอ
อืม
หรอใช่ไหมน่าใช่
หน้าตามันไม่เห็นเหมือนเมื่อกี้ที่ปั้นกันเลยน่ะ
ใช่หัวใจหายไปหมดเลย
เฮ้ย เดะเดะเดะ
อ๋อเหรอ
เดะอย่าไปพูดถึงมันเราประกอบประกอบร่างกันเลยดีกว่า
ถามเลย <laughs> โอเคครับ ต้องมาประกอบเบอร์เกอร์
มายาทีวีเสียงยังซ่าอยู่ตรงนั้นอยู่เลย
โอเค
โอ้
ก็อย่างนี้ก็ทำอะไรก่อนดีอะ
อ่าจะต้องใส่ผักใช่ไหม
อ้าว
ใส่ผักก่อน
ใส่ผักใส่หมู
ผัก
โอเคมีมีเนยไหมครับ
เนย
ใส่เนยด้วยเหรอ
เนย
เอาเอาเนยอีกเหรอ
เอาใส่เนยด้วยอ่ะ
อ๋อไม่จำเป็นก็ได้นะ
อ๋ออันนี้อันนี้เลยไหม
แล้วแต่
ได้แล้วแต่แล้วแต่สูตรของเชฟค่ะ
ตามใจ นี่ก็สูตรของเรา
โอเค
There are no wires connecting your heart to your In your hands, so where should you start? There are no satellites guiding you home. So careful as you tread in this carnival of souls, don't let your blood run cold. This is not a city that likes to forgive.
โอ้โห นี่แต่งซะสวยงามทีเดียว
อ่า
โชว์แบบนี้เลยป่ะคะ
เฮ้ยของของ
นี่มัสตาร์ดมัสตาร์ด ปึ๊บ
โอ
เงี้ย
แค่แค่นี้เหรอ
้ แค่นี้
จะเยอะมันเผ็ด
เอาเอาไม่ใช่ไม่ใช่
ต้องกินนิดเดียวนะ
อืม
ของการนี่ไปอันที่สองแล้วนะคะ อันนี้นี่มาแบบแนวแห้ง
โอ้ยชีส
แนวแห้ง
ครับ
ชีส
ลองกินชีส
ทุกอันไม่เหมือนกันเลยครับ แต่ละอันเป็น limited edition
เสร็จแล้วชนะ
แล้ว
โชว์หน่อยโชว์หน่อยยกโชว์เลย
ครับ
นี่ครับ
มีชื่อไหม
ก็ ก็ได้ครับอะไรแม
อันนี้ชื่อชื่ออะไรชื่ออะไร
แมรี่
แมรี่
บ๊อบเอก
เอกทำไมมันทำไมผิดประเภทอย่างเงี้ยคนหนึ่งก็ฝรั่งหมดเลย
เอก ไม่รู้
แมรี่บ๊อบ
เอก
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 แมรี่บ๊อบเอกนะคะ
ก็ทุกอันก็จะมีลักษณะของตัวเอง
ห้า
เออ
อืม
ค่ะ
character
character
ครับ
อ๋อ
ใช่
อืม
อันนี้ผมทำครับ
ค่ะ
unique
เออไอแบนแบนอะ
เอกเอก
เอก
ไอแบน
เนี่ยนะ
เอก
แบนอะ
เออ
เอก
ไทยแท้ไง
เอก อันนี้เรากินเบอร์เกอร์อย่างเดียวเราน่าจะ
ค่ะ
คอแห้งนะ
อ๋อครับ
ทำน้ำมันดีกว่า
ได้ครับ
แต่เห็นจากแววทำเบอร์เกอร์แล้วอะ
น้ำเป็นไง คิดว่า
อ๋อ
เราว่าน้ำไม่รอดแน่เลยอะ
อ่าเครื่องดื่มกันการเชี่ยวชาญครับ
เฮ้ย ลองชิมหน่อยนะ
อ๋อเหรอกันการเชี่ยวชาญอาการ
อ๋ออ่าอ่าอ่
อาการนี้เลยการ
การ
า
การหรือกัน
พูดถ้าพูดกันการเชี่ยวชาญการเชี่ยวชาญ
การการ
อ่า
การหรือการ
การครับการ
อ้าวไม่เคย
ฮึบ
mix เหรอ
ไม่ก็ไม่ไม่ค่อยถูกบรรยากาศไม่ค่อยถูก
ฮึบ
อ๋อ
อ้าว ผิดทางค่ะผิดเออเอาเริ่มตั้งแต่
เดี๋ยวให้ช่วยไหมครับ มีไฟแช็กไหม
ขอไปใช้
เดี๋ยว
ตายหมดเลย เดี๋ยวนะ
อ่า
โอเค
ถ้าเปิดเมื่อกี้เปิดไม่ได้พี่เปิ้ลหน่อยจะใช้ฝันนะนะ
อ่ะ วันนี้เราจะทำน้ำแดง
hardcore มากเลย
มะนาว น้ำแดงมะนาวโซดานะค
โอ
โอ้เค
ยอยากกินลองกินลอง
ะ
เราเท่าไหร่
กิน
นี่มันเหมาะมากกับเบอร์เกอร์ของเราใ
อันนี้น้ำแดงสดใช่ไหม
อ่า
ช่ค่ะจัดไปเลยค่ะ
เอาแบบหวานๆไหมครับ
Wanna feel what I touch, wanna find what was lost, wanna be kind.
เวิร์ก
เป็นไงบ้างครับคุณเชฟการ
ก็ได้อยู่นะ ก็ ไม่ใส่น้ำแดงนิดนึง
จืดเหรอ
ไม่โอเคนะมันหวานแล้วนะ
มะนาวไหมมะนาวไหม
เป็นคนชอบของหวาน
ต้องเปรี้ยวอีกหน่อยไหม top ข้างบน
อ่าได้
ชอบเปรี้ยวหรือหวาน
ไม่น่าไปหน่อย
มะนาว
มะนาว top ข้างบนงี้
โอ้ top ข้าง
ท็อปข้าง
on
บน
บนเลย
top
แล้วแก้วแรกเนี่ยเปรี้ยวเชียวแก้วสุดท้ายเนี่ยไม่ได้ลดเลย
เออ แค่ทำเป็นเหยือกไงนี่ของมันก็ไม่ทำเป็นแก้ว
เออ เย
อ่ะคนนิดนึงคนนิด้นึง
คนคนคน
วู
เรียบร้อ้ย
โอ้โห
นี่สองอย่าง
อ่า
มีฝีมือ
เป็น prop เป็น prop
นี่นะคะ นี่คือ เบอร์เกอร์แมรี่
บ๊อบ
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 เอก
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 เอกค่ะ
และ น้ำแดงโซดา
ลำแดง
ครับ
มีชื่อไหม
ชื่อแดงครับ
แดงพี่แดง
แมรี่บ๊อบเอกแดง
ชื่อแดงนะครับ
มาเป็นครอบครัวเลย
<laughs> สร้างสรรค์เนาะกัน
อ่า
ไปครับ
เสร็จแล้ว
อ่
ใช่ครับ
ใครชิมอ่ะ
า
อ่า เอาก่อนนะพร้อมกันนะ
เอ่ม
อ่ะพร้อมกันนะ
โอเคไหนเอกเอาเอกดิ
เอกนี่เอก
อ๋อ
นั่น
เอกขอโทษนะ
บ๊อบแมรี่ดูไม่ออกอะ
นั่นบ๊อบ นั่นบ๊อบหรือแมรี่ อ่ะ
เอาพี่ไปหน่อยค่ะ
เอาเลย
ค่ะ ค่ะ
อ๋อผมตัดสินใจให้ได้มีมีดนะครับแบ่งครึ่งเลย
มีมีเพลงให้เบอร์เกอร์หน่อยไหมคะเราจะสดุดีเบอร์เกอร์ของเรา
สวัสดีเบอร์เกอร์ เตอเตอ
ชิมเลยแล้วกัน
โอเคมา
ให้ทั้งชิมทั้งแต่งเพลงยากมากเลยทั้งสองอย่าง
But I wouldn't have it any other way. Your body's fine, but your mind's not okay. And I'll think about it some other day. My only wish is that you would stay. And I wish there was something I could do. 'Cause I hate myself more than I hate you. And I told you once, and I tell you twice, there is nothing in this world I will sacrifice. And I can't be real when I can't be nice. There is nothing in this world I will sacrifice.
สรุปไหมรสชาติอาหาร
ค่ะ
ขนาดหิว ขนาดหิวนะเนี่ย หิวมากตั้งนานตั้งแต่รอมาก
เอ่อบ๊อบแมรี่กับเอกสรุปว่าขนาดหิวนะเนี่ย
ค่ะ
เป็นอาหารกินเพื่ออยู่รอด
บ๊อบแมรี่เอกไม่เร็วไม่เร็วโอเคแต่ว่าอันที่เรากินเนี่ยน่าจะเป็นน่าจะเป็นพี่บ๊อบนะ น่าเป็นพี่บ๊อบ
บ๊อบครับ
ค่ะเพราะว่า
ไขมันเยอะครับ
มีเนยทั้งสองข้าง
อืม พี่บ๊อบพี่บ๊อบแห้งไปนิดนึงพี่บ๊อบแบบว่าไม่แบบชุ่มฉ่ำ
อ๋อเออไม่พี่บ๊อบพี่บ๊อบไม่มี
ไม่มีอันนั้นนะใช่ไหม
ไม่มีซอสนู่นนี่ฮ่าฮ่า
มันไม่ชุ่มฉ่ำ แต่ว่า เนื้อเค็มไปนิดนึง เค็มไปนิดนึงโอเคแต่ที่เหลือโอเคผักโอเคเลยมะเขือเทศโอเค
เออชีสโอเค
ชีสโอเคขนมปังโอเค
แป้งแป้งขนมปัง
โอเคเยี่ยม
โอเค นะคะเอ่อตรงไหนที่ทำบ้างเนี่ย
ทานแต่อันนี้อร่อยนะเราชอบนะรสชาติรสชาติ
เหรอ
unique
ไม่ใช่
รสชาติ unique
เออเออเออ
สูตรพิเศษ
เออ
เยี่ยม
ไม่ควรว่าคือเวลาเสิร์ฟต้องไม่ควรบอกว่าเป็นมะนาวโซดาน้ำแดงเออ
ใช่บอกเป็นสูตรใหม่เลยคิดชื่อด้วยอะ
เออเออคิด
ขอชื่อแดงนะ
แดงอ๋อ
เออแดงเออ
อ๋อน้ำพี่แดง
แดง
ชื่อแดงชื่อแดงเออแดงไม่ใช่น้ำแดงเลยนะน้ำแดงก็ไม่ใช่มะนาวโซดาก็ไม่ใช่
พี่แดง
เอาไอ้แดงมาสิ
นึกออกปะ เออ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 ตามนั้น
พี่แดงยอดเยี่ยมมากนะคะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะรับประทานกันอย่างอร่อยอร่อย
ค่ะหลังกล้องนึกออกปะหน้า
ตรงนี้
โอ้ผมหมดแล้วครับ
กล้องรับประทานไม่ได้อุ้ย
ตายแล้วเอก
เดี๋ยว
เอกเอาไปทิ้งเอกไว้ตรงไหนหรือเปล่า
เอกไปไหนเอกไปไหน
มา เราว่าอิ่มท้องแล้วก็เดี๋ยวไปฟังดนตรีกันต่อเราเชื่อว่าเขา เขาน่าจะถนัดกว่านี้เราว่า
น่าจะ work กว่าค่ะ
ไปลุย
When I look at you, heaven's on fire. I wish I didn't know you better, but it's point five. One look at you, heaven's on fire. When I look at you, I reach for a piano wire.